พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง คณิตศาสตร์ เล่มหนึ่ง
จำนวนคู่ จำนวนคี่ ดาวสองดวง นับทีละสองได้พอดีไม่เหลือเศษ ดาวหนึ่งดวง นับทีละสองไม่ได้ เหลือเศษหนึ่ง ดาวสี่ดวง นับทีละสองได้พอดี ไม่เหลือเศษ ดาวสามดวง นับทีละสอง แล้วเหลือเศษหนึ่ง ดาวหกดวง นับทีละสองได้พอดี ไม่เหลือเศษ ดาวห้าดวง นับทีละสองแล้วเหลือเศษหนึ่ง ดาวแปดดวง นับทีละสองได้พอดี ไม่เหลือเศษ ดาวเจ็ดดวง นับทีละสองแล้วเหลือเศษหนึ่ง ดาวสิบดวง นับทีละสองได้พอดี ไม่เหลือเศษ ดาวเก้าดวง นับทีละสองแล้วเหลือเศษหนึ่ง จำนวน สอง สี่ หก แปด สิบ เมื่อนับแต่ละจำนวนทีละสองได้พอดีไม่เหลือเศษ เรียกจำนวน สอง สี่ หก แปด สิบ ว่าจำนวนคู่นะครับ จำนวน หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า เมื่อนับแต่ละจำนวนทีละสองแล้วเหลือเศษหนึ่ง เรียกจำนวน หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ว่าจำนวนคี่นะครับ นักเรียนครับ จำนวนคู่เป็นจำนวนที่นับทีละสองแล้วไม่เหลือเศษ ส่วนจำนวนคี่เป็นจำนวนที่นับทีละสองแล้วเหลือเศษหนึ่งนั่นเองนะครับ ชวนคิด นับดาวได้สิบเจ็ดดวง จำนวนสิบเจ็ดเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่นะ เป็นจำนวนคี่นั่นเอง